ครับผมเจอกันแล้วครับผมช่างหนูครับผม วันนี้จะพาซ่อมเครื่องซักผ้า panasonic ฝาบน สิบสาม โล รุ่นของมันก็ เอ เอ็น เอฟ หนึ่งสามศูนย์ เอช ดี ครับผมอาการมันก็ซักไม่จบอาการคือน้ำยาซักผ้านุ่มไม่ปล่อยทั้งทั้งที่วาล์วตืดอยู่ ทำไมไม่ปล่อยน้ำเดี๋ยวเรามาดูกันครับผมเดี๋ยวจะพาทำให้ดู ถอดนี่เลยอันแรกถอดนี่ก่อน เพราะไม่ค่อยได้เจอเท่าไหร่แล้วอาการนี้ ที่มัน ทั้งทั้งที่วาล์วก็ตืดอยู่ทำไมผ้านุ่มมันไม่ไปวิธีการตรวจสอบมันมีอยู่ถอดออกมานี่ถอดน็อตอีนี่อีกรุ่นนี้ก็จะมีอย่างนี้ นี่ ถอดออกมา นี่อันนี้ตัวนี้จำไว้นะครับไอ้ผ้านุ่มมันจะเป็นแจ็ค ของสีไอ้ออกน้ำเงิน อ่าครับผมถอดมาเลย นี่ มันมีวิธีการตรวจสอบ นี่ครับอ่าเดี๋ยวผมเอาแจ็คไม่ไหวเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ลืมซะแล้ว มันมีช็อกเก็ต เสียบลองดูอยู่ แต่ก็ ระวังนะครับเรื่องไฟ แต่ว่าไฟมันไม่มีพ่อแม่มันช็อตได้ทุกคนมันไม่เลือกช็อตช่างมันก็ช็อตได้ นะ อันนี้ข้างนี้ เราทำช็อกเก็ตแล้วเนี่ยเอายางหุ้มเลยนะไม่หุ้มเดี๋ยวมือเราไปจับโดนเข้ามา ช็อตได้เหมือนกัน แล้วก็เสียบไฟเนี่ยไฟเนี่ยเสียบสองร้อยยี่สิบนี่วาล์วนี่มันเป็นสองร้อยยี่สิบโวลต์ เนี่ยครับตืดตืดอยู่ ครับผม เดี๋ยวแถบนี้ แถบนี้ก็ตืดไหม ถ้าตืดอยู่แสดงว่ามันเสีย เดี๋ยวต้องดูน้ำออกไม่ออก อ่านี่ครับตืดเหมือนกันเราทดสอบเลยถอดปลั๊กนี้ก่อนนะครับไม่ใช่ว่ามันลืมตายได้เหมือนกัน ระวังหน่อยเรื่องฟืนไฟไม่เข้าใครเอาใครช่างมันก็ช็อต เปิดน้ำออกมา เปิดน้ำมางี้ แล้วเสียบไฟข้างนี้ข้างผ้านุ่มนะครับ นี่ น้ำออก โอเคแล้วลองอีกข้างหนึ่ง ทางนี้ เดี๋ยวน้ำไม่ออกครับผมเนี่ยมันเสียคืออาการของมันก็มันตืดเนี่ยน้ำน้ำไม่ออกเนี่ยคือไม่ใช่ว่าตืดแล้วก็ ไม่ใช่ว่าไม่เสียนี่ครับผมเจอแล้วครับอาการนี้นานๆเจอทีหนึ่ง คือตัวเนี้ยข้างน้ำน้ำของฟ้านุ่มมันเสียทักปลั๊กก่อนนะครับผมแนะนำนะถ้าถ้าเราไม่มีอุปกรณ์ไม่มีของอยู่แล้วอะ ให้ซื้อเปลี่ยนใหม่เลยถ้าซ่อมไปมันก็ซ่อมไม่ขึ้นเดี๋ยวเสียอีกเขาจะกลับมาว่าเราที่หลังนี่ผมมีอยู่แล้วเราก็ไม่ต้องซื้อเพราะมันรุ่นเดียวกันเดี๋ยวผมจะทดลองให้ดูนะครับ ว่า ใช้ได้ไม่ได้เป็นยังไง เรามีอยู่แล้วเราก็ไม่ต้องซื้อ แต่ซ่อมไปก็ใช้ได้ไม่กี่ไม่กี่วันน้อยอ่ะ อ่าเปิดน้ำมาก่อนนี่เปิดน้ำแล้วเสียบไฟทราบดีๆนะ เสียบไปปั๊บเนี่ยน้ำจะพุ่งมางี้แป๊ดคือเนี่ยวาล์วถูกต้องคือวาล์วที่ที่ที่ดีของมันเนี่ยจบใช่ไหมเนี่ยเราชักเราปิดชักปลั๊กออกมันก็หยุดเหมือนไฟตัดอ่าเรามาดูอีกข้างหนึ่ง ชักปลั๊กก่อนอย่าลืมนะครับอย่าลืมแนะนำว่าอย่าประมาทเด็ดขาดเรื่องปลั๊กต้องถอดก่อน วิธีการทำป้องกันก็คืออย่าทำคนเดียวของพวกนี้บางทีอย่าไปเผลอเลย เปิดน้ำเข้ามานี่เปิดน้ำมาน้ำก็ยังไม่ออกเห็นไหมแต่ถ้าเราเสียบไฟมันให้ไฟเข้ามาอะไรวาล์วมันก็จะเปิดน้ำน้ำจะพุ่งออกทันที นี่ครับคืออาการของมันคือปกติเอาตัวนี้คือตัวดีไอ้ตัวเนี้ย ตัวเสีย ทิ้งไปเลยใช้ไม่ได้เอาไว้เจ้าของก็ดูได้ครับผม อ่าปิดเลยจบอ่าเดี๋ยวเราประกอบใส่ให้เขา ประกอบใส่เสร็จแล้วตัวนี้ก็เรื่องปัญหาของไอ้ ผ้านุ่มก็ เบ็ดเสร็จ เสร็จแน่นอนคือไม่มีคำว่าไม่ผิดหวัง นี่ ใส่ไปให้เหมือนเดิมและเสียบนี่สีฟ้านี่ของผ้านุ่ม นี่ และสีนี้ก็ของ ผงซักผ้าเนี่ย เนี่ยครับก็เสร็จแล้วก็ก็มีเท่านี้คือแบบว่า อาการเนี่ยผมจะไม่ค่อยได้เจอว่าขนาดมันตืดแล้ว น้ำไม่เข้าของผ้านุ่มมันนะมันมันก็มันก็ไม่จบขั้นตอนแล้วก็ มันก็รออยู่อย่างนั้นแหละมันก็จะไม่ปั่นแห้งน้ำสุดท้ายให้เราครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ผมก็ฝากไว้ที่นี่ครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ถึงหนูด้วยครับครับผม